มิตรภาพงดงามจอยรินลณีให้กำลังใจออยธนาหลังโพสต์ปัญหาชีวิตคู่ มิตรภาพงดงามจากคนรักเก่าจอยรินลณีให้กำลังใจออยธนาหลังโพสต์ปัญหาชีวิตคู่หลังยอมรับมีเรื่องไม่เข้าใจกับเธอราวลีภรรยาอยู่ระหว่างถอยออกมามองปัญหาจากกรณีพระเอกหนุ่มอดีตนักร้องดูโออย่างออยธนาสุทธิกมลกับภรรยาคนสวยเธอราวลีที่ถูกจับตาความสัมพันธ์ประสบปัญหาชีวิตคู่โดยหนุ่มออยก็ได้โพสต์ให้ชวนสงสัยก่อนหน้านั้นด้วยจนเป็นประเด็นให้แฟนคลับห่วงใยซึ่งพระเอกหนุ่มออยธนาไม่ปล่อยให้สงสัยนานเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเผยเองว่าผมลงเองเลยจะได้ไม่ต้องมีคำถามในใจครับชีวิตผมก็เป็นคนปกติเลยครับมีสุขมีทุกข์มีอุปสรรคเหมือนทุกคนชีวิตคู่ก็เช่นกันครับชีวิตคนจริงๆมันไม่ใช่ในนิทานที่จะมีแต่ความสุขคนอยู่ใกล้กันมีเรื่องให้ปรับกันมีเรื่องไม่เข้าใจกันคุยกันไม่รู้เรื่องบ้างความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันบ้างแต่ก็แก้ไขกันไปตอนนี้เราถอยออกมามองปัญหาครับเวลาคงจะบอกเราเองว่าควรทำอะไรและอาจจะเป็นผมเองที่เว่นเวอร์พร่ำเพ้อทำให้ตีความกันไปผมว่าทุกคนก็เป็นแหละโดยมีเพื่อนๆคนบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามทั้งยุ้ยจิรนันท์พลอยเชอร์มานก้อยรัชวินฮาน่ากีตาร์นิววงศกรกรีนอัษฎาพรบอยพิษณุเป็นต้นรวมทั้งอดีตคนรักเก่าอย่างจอยรินลณีศรีเพ็ญก็เข้ามาส่งกำลังใจให้โดยสาวจอยคอมเมนต์บอกว่าสู้ๆนะเป็นอีกหนึ่งมิตรภาพงดงามมากๆล่าสุดหนุ่มออยโพสต์ภาพตัวเองพร้อมบอกด้วยว่าทำงานกันต่อไปโดยมีเพื่อนๆและแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากขอขอบคุณภาพออยธนาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวข่าวสดค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ